สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีตุลประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนนี้จะเห็นได้ว่ามีดวงดาวหลายดวงเลยทีเดียวนะคะ ที่โคจรมาทับที่ลัคนาราศีตุลจะส่งผลอย่างไรนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียด จิราก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามช่อง Jirarphar Channel ด้วยค่ะ ถ้าท่านใดนะคะที่ยังไม่ทราบว่าตัวเองอยู่ที่ราศีอะไรก็ส่งวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดสำคัญนะคะ ส่งเวลาเกิดมาให้จิรา จิราก็จะผูกดวงวางลัคนาให้ค่ะ ท่านก็เอาลัคนาที่จิรา ผูกให้ใหม่นี้นะคะ ไปฟังในคลิปที่ให้ตรงกับชีวิตของท่านมากที่สุดนะคะ ความแม่นยำก็จะมีมากกว่าค่ะ และการพยากรณ์เช่นนี้นะคะ จิราไม่ได้เอาดวงของท่านใดท่านหนึ่งมาพยากรณ์เลย จิราเอาแค่ดวงดาวที่โคจรในเดือนตุลาคมนะคะ มาอ่าน เพราะฉะนั้นนะคะ ท่านผู้ชมจะต้องเอาคำพยากรณ์ของจิราไปปรับกับตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าดวงของท่านทุกๆท่านเลยนะคะ ไม่เหมือนกันค่ะ แต่ละท่านก็มีดวงดาวที่แตกต่างกันไป มีดวงที่แตกต่างกันไปนั่นเองนะคะ เราก็มาดูดวงดาวต่างๆนะคะ ในเดือนกันยายนค่ะ ดาวพระเสาร์นะคะ เขาก็ยังอยู่ในราศีมังกรเหมือนเดิมนะคะ ดาวพระราหูค่ะ ก็อยู่ในราศีพฤษภ ดาวมฤตยูอยู่ในราศีเมษ แล้วดาวอีกดวงหนึ่งนะคะ ก็คือดาวพระเกตก็ยังอยู่ในราศีกรกฎนะคะ ส่วนดาวที่มีเกณฑ์การโยกย้ายราศีก็จะมีดาวพระพฤหัสค่ะ เขาโคจรถอยหลังเข้ามาอยู่ในราศีมังกรแล้วก็จะมีนะคะในช่วงของวันที่ สิบแปด ตุลาคม เป็นต้นไปเลยดาวพระอาทิตย์ค่ะ ก็โคจรเข้ามาทับที่ลัคนา ดาวพระอังคารในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมก็โคจรมาทับที่ลัคนา และดาวพระพุธนะคะ ในวันที่ สามสิบ ตุลาคมก็โคจรเข้ามา ทับที่ลัคนาเช่นเดียวกันค่ะ และดาวอีกดวงนะคะ ก็คือดาวพระศุกร์ค่ะ โคจรเข้ามาอยู่ในราศีพิจิกในวันที่ สาม ตุลาคมนะคะต่อไปเราก็จะมาดูนะคะว่าเป็นเรื่องอะไรของชาวราศีตุลบ้าง เรื่องแรกเลยนะคะ ที่จะมาพูดถึงในคลิปนี้ก็เรื่องการเงินของชาวราศีตุลค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ ช่วงต้นๆเดือนตุลาคมนั้นนะคะ ดาวการเงินยังอยู่ในเรือนวินาศ ก็หมายความว่าชาวราศีตุลนะคะ มีความพยายามอย่างมากๆเลยนะคะ ที่จะหาเงินมาจะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่นะคะ แม้กระทั่งตัวเองนะคะ ก็พยายามหาเงินแล้วก็บางครั้งก็อาจจะหยิบยืม ขอหยิบยืม ขอเจรจาพูดคุยกับบริษัทห้างร้านต่างๆ ที่ตัวเองเคยทำงานอยู่หรือแม้แต่กับญาติพี่น้อง ก็พยายามที่จะขอยืมเงินมาให้ได้ เพราะว่ามันมีรายจ่ายที่มารอรับอยู่นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องรถเรื่องบ้านก็เป็นไปได้นะคะ เพราะที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมปีหกสามมาแล้วนะคะ ดาวดวงนี้ค่ะ คือดาวพระเสาร์ซึ่งอยู่ในภพ เรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องญาติผู้ใหญ่หรือแม้แต่เรื่องที่ดินนะคะ เขาโคจรมาอยู่แล้วก็อยู่ตรงนี้ส่งผลยาวไปจนถึง ปีหกหกเลยในเดือนตุลาคมนี้ดาวดวงนี้ก็ยังอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้น คนราศีตุลก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องเหล่านี้นะคะการเงินเลยช่วงนี้ก็ขาดมือไปหน่อยนะคะก็พยายามทุกวิถีทางดิ้นทุกเฮือดที่จะให้ได้เงินมาจุนเจือแล้วก็แก้ปัญหาตรงจุดนี้ค่ะ แต่ดูเหมือนว่าในเรื่องรถเรื่องบ้านนี้นะคะหรือเรื่องภายในครอบครัวนะคะก็มีการพยายามแก้ปัญหาโดยการพูดคุยหรือเจรจาเช่นเดียวกันนะคะแต่มันก็จะมีอุปสรรคปัญหาบ้างในเดือน ตุลาคมนี้นะคะก็จะเห็นว่าภายในครอบครัวมีการเปลี่ยนแปลงค่ะอาจจะเป็นไปได้ว่าเรื่องรถเรื่องบ้านอาจจะมีการนะคะผ่อนผันให้อะไรทำนองนี้นะคะแต่ตรงจุดนี้นะคะเช่นเดียวกันบางท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์การซื้อบ้านซื้อรถ หรือได้ของเหล่านี้เข้ามาก็เป็นไปได้นะคะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละท่านเช่นเดียวกันค่ะ อันดับต่อไปนะคะเราก็จะมาดูในเรื่องการงานค่ะในภพการงานนะคะช่วงนี้จะมีดาวพระเกตโคจรอยู่ก็หมายความว่าการงานค่อนข้างที่จะยุ่งยุ่งนะคะในช่วงนี้ ต้องสะสางอะไรบางอย่างที่ค้างค้างเอาไว้ค่ะ และอย่างไรก็ตามนะคะในเดือนตุลาคมท่านที่มีงานทำอยู่แล้วนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนไซด์ไลน์เปลี่ยนแนวทางการทำงานหรือเปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่ก็เป็นไปได้นะคะหรือบางท่านที่ยังไม่ได้งานมาก่อนเลยก็อาจจะได้งานในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะ และบางท่านนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับการซื้อมาขายไปก็จะเป็นผลดีในเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปเช่นเดียวกันค่ะหรือบางท่านอาจจะ ทำอะไรเกี่ยวกับของสวยๆงามๆเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะคะทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นไปตามลำดับนะคะแต่ยังไม่ถึงดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะจะค่อยๆดีไปค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีตุลมีดาวมฤตยูดวงนี้นะคะ มาอยู่ตรงจุดภพปัตตนิตั้งแต่หกปีมาแล้วค่ะเขายังอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งปีนะคะก็หมายความว่าช่วงระยะเวลาหลายๆปีที่ผ่านมานั้น ดาวดวงนี้อยู่ตรงจุดนี้คู่ครองอาจจะมีเกณฑ์ผ่าตัดมีเกณฑ์เป็นโรคร้ายหรือบางครั้งอาจจะมีเกณฑ์การหย่าร้างกันเกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกันนะคะคนที่ยังไม่เคยมีคู่มาก่อนเมื่อดาวดวงนี้นะคะมาอยู่ตรงจุดนี้ก็อาจมีเกณฑ์การแต่งงานแบบกระทันหันก็เป็นไปได้ค่ะอันดับต่อไปนะคะก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะ ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะอยากจะให้ชาวราศีตุลให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุของมีคมต่างๆให้มากๆค่ะขับรถขับราก็ต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะเพราะว่าการที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือไม่นั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละท่านด้วยเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าถ้าในดวงของท่านใดมีดาวที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะในช่วงนี้ก็ต้องให้ระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะดาวพระอาทิตย์กับดาวพระอังคารมากลุ่มที่ลัคนานั้นก็คือส่งผลโดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะแล้วโดนขนาบด้วยดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นบาปพระเคราะห์ใหญ่แล้วก็โดนเล็งด้วยดาวมฤตยูนะคะก็หมายความว่าให้ระมัดระวังนะคะจิราไม่ทราบว่าดวงของท่านเป็นอย่างไรแต่เหตุการณ์ในเดือนตุลาคมบ่งบอกเช่นนั้นเพราะฉะนั้นทุกท่านก็ควรจะระมัดระวังในเรื่องอุบัติเหตุด้วยเช่นเดียวกันค่ะ จากการพยากรณ์ชาวราศีตุลในเดือนตุลาคมนี้นะคะจิราขอส่งกำลังใจให้ชาวราศีตุลด้วยค่ะเพราะว่าเจอวิกฤตการณ์มากมายนะคะไม่ว่าจะเรื่องภายในครอบครัวเรื่องความรักและคู่ครองรวมไปถึงการเงินและการงานด้วยค่ะแต่จิราก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าชาวราศีตุลนะคะจะต้องมีความขยันและอดทนสามารถฟันฝ่าวิกฤตการณ์ตรงนี้ไปได้อย่างแน่นอนเลยนะคะคลิปนี้นะคะจิราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ